สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักและชื่นชอบนกเขาใหญ่เนาะนะครับ คลิปนี้นะครับผมนะครับบ่าวเกศนกเขาใหญ่นะครับผม กำลังจะบอกอาจารย์ทุกท่านว่านะครับ นกนะครับที่เขาไปต่อนะครับ มันบ่อยากเข้าต่อนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะเขามีลูกน้อยนะครับ ผมอันนี้เป็นลูกนกป่าลอยเด้อนะครับ ผมนะครับสำหรับนะครับ ท่านใดที่อยากเลี้ยงแต่ว่ายังไม่เคยเลี้ยงนะครับ วิธีให้อาหารแบบใดนะครับ นกแบบนี้เนาะนะครับ อันนี้ผมก็ เอามาแต่น้อยก็นี่อีกนะครับ ผมจะให้กินอาหารไก่นะครับ เป็นอาหารไก่เนาะนะครับ แล้วหากระดาษเนาะนะครับกระดาษแข็งๆนะครับเฮ็ดมันปากเสียเนาะครับ ก็จะมาปากเขาแล้วครับผมนะครับ ป้อนไปเขาก็กินนะครับผม เลี้ยงไม่ยากนะครับลูกนกนะครับ น้ำก็กินเด้อครับนกน้อยกินน้ำเด้อครับผมนี่ ครับกินน้ำนะครับผม ครับ ครับเขายิ้มเขาก็จะสะบัดหัวออกเองนะครับผม นะครับก็จับเบิ้งนะครับนี่ครับตรงเนียงเขานี่ก็สีอิ่มนะครับมันก็จะมี อาหารไก่ที่เขาป้อนลงไปนะครับผม แต่ว่าเคล็ดลับที่ว่าเบิ้งตัวผู้ตัวเมียนี่ผม ไม่แน่ใจเด้อนะครับผม ผมแนะนำนะครับเพนียดนะครับต่อนกเขาใหญ่เนาะนะครับผมเพนียดสองทางนะครับ ประตูเปิดค้างนะครับผมครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่เพนียดนะครับ เพราะว่านกช่วงนี้มันก็เป็นนก เลี้ยงลูกนะครับ นกเลี้ยงลูกสีน้อยนะครับ นกน้อยนี่ครับ ครับเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกนกป่าลอยนะครับผม ผมนำต่อแม่เท่าไรก็บ่ได้นะพ่อกับแม่เขานะครับ เสียงไงนะครับ เสียงไงคารมดีนะครับผม เขาจะคุ้มคอยนะครับ เหียกแต่อยู่ต้นคอยนะเป็นโพ้นนะครับเหียกอยู่โพ้นคอยนะครับ มันเฮ็ดห้างแบบดีนะครับ นกป่านะครับเห็นบินพึบๆออกนะครับ ผม ไปส่องหาเห็นห้างนะครับ ก็ได้นะครับก็มาเลี้ยงเนาะนะครับ มันก็สิค่อยเลี้ยงง่ายหมดแล้วครับก็คัดเอาแต่ตัวผู้นะครับ ผม ตัวแม่มันก็สิปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ผมนะครับ เป็นนกเขาเชิงอนุรักษ์นะครับ ผม วิธี ป้อนอาหารผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ แล้วที่นี่เพนียดนะครับ ตอนนกเขาใหญ่นี่สองทางนะครับ ผม มีชุดนี้มีอยู่5นะครับมีอยู่5นะครับ ผมสั่งไว้5อันนะครับ เพื่ออาจารย์ท่านได้สนใจนะครับ ผม มีนะครับ ถ้าเป็นโอนนะครับ โอน 1,100 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ ผมถ้าเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็น 1,200 บาทนะครับ ผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ยอด 1,200 เนาะนะครับ ผมนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตมาแนะนำนี่แหละครับเพนียดนะครับ ต่อนกเขาใหญ่เนาะนะครับ ผมเป็นนกไม้ประดู่ก็มีนะครับ ผม นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามนะครับ ผม 1,200 บาทโอเคสวัสดีครับ